สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาล่าสุดบอสบอยทีมงานหมอลำใจเกินร้อยไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับแอดมินนะครับเคยเดินทางไปนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นงาน ศาลหลักเมืองนะครับของ อำเภอชุมพลบุรีนะครับก็สถานที่บอกเลยว่าเป็นลานปูนนะครับบอกเลยว่าสะดวกสบายสำหรับสถานที่สนามแห่งนี้นะแล้วก็ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็มีแมนจักรพันธ์นะครับแล้วก็น้องเวฟนะครับ พระเอกใหม่หมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับก็ไปขึ้นเวทีด้วยถือโอกาสตรงจุดนี้นะครับแนะนำตัวเปิดตัวนะครับบอสบอยในฐานะพี่ใหญ่ถือว่าพี่ใหญ่ ลูกระเบียบวาทศิลป์นะครับก็เปิดโอกาสเปิดพื้นที่ตรงจุดนี้นะครับให้กับ แมนจักรพันธ์แล้วก็น้องเวฟนะครับได้แนะนำตัวนะครับได้ฝากกับ แม่แม่พี่ๆนะครับแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยนะครับซึ่งแมนก็พาไปทั้ง นกนะครับแล้วก็ไปบ้านใหญ่อย่างระเบียบวาทศิลป์นะครับทีนี้ก็ถึงคิวของ บอยศิริชัยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในลูกระเบียบวาทศิลป์เดี๋ยวไปดูบรรยากาศบนเวทีนะครับบอยศิริชัยแมนจักรพันธ์แล้วก็ น้องเวฟนะครับ
ให้จะของเนี่ย จำบ่ได้ แห่งแย่งแห่งงาม ขอเสียงคนงามเมืองสุรินทร์เลยแล้ว เป็นเธอผู้สาวโอ้ยจังเป็นเจ้าถึงใจคัก ในสองกระคักโอ้ยจังเป็นเป็นตาหักลาย ตั้งแต่เป็นบ่าวกับพ่อผู้สาวมามากมายแล้วบอกมีใครเป็นสายตาอายได้ปานนี้ ยิ้มแต่ละทีคนชอบตั้งนี้หัวใจสิวายดังนางสาวไทยที่เดินโยกย้ายบนเวทียังเคยสบตาหัวใจเองงลงบาดอีกที แม่ทางคนนี้แม่เธอคนนี้เดียวนะ งามนอลา นอลาสั่งมางามคักแน่เบิ่งมุมใดกับแพ้ที่ขาดใจชายเบิ่งเบื้องซ้าย เบื้องซ้ายปานว่านางงามใจกินอย่างนอคำสั่งมางามเงินทองของคนงาม จอจอหัวใจใจสั้นจากขึ้นเรือเจ้านั้น ตรงนั้น บ่ได้บอกมันแท้ แห่งงามแห่งเบิ่งแห่งงามแห่งจ้องแห่งแจงได้ใจแห่น แห่งแง แห่งงามไอ้อยากสิถามว่าในหัวใจมีไผ่ละบ่ เจ้าเป็นตาฮักคือคิดให้คักคือสุดบ่นอไอ้คนมอซอต้องขอให้บ่แห่งมักหลายแห่งแยงแห่งงามแห่งเบิ่งแห่งงามแห่งมองแห่งมักไว้คักแต่นอ แห่งแยงแห่งงามไอ้ขอติดตามติดต่อไอจีเจ้าได้บ่ อับตาตอนนี้พ่ออายได้เบิ่งบ่อยๆได้บ่ ลูกมักเจ้าหลายจักคนอีหยังมางามกระดอตั้งเป็นหักนอ คนอย่างแห่งแยงแห่งงาม อัดเพลงจะของเป็นจังว่าลองซอยของคุณอาบอย
จำไม่ได้
จำไม่ได้
จำไม่ได้อีหลี
ได้ยินบอดอน
งามนอลา นอลาสั่งมากำคักแน่เบิ่งมุมใดขับแพ้เป็นข้าใจชายเบิ่งเบิ่งซ้าย เบิ่งซ้ายปานมานางงามแม่ปัญญังนอคำสั่งมางามแค่ได้นอ เบิ่งจอจอ จอจอหัวใจพี่ใบสั้นอยากชุ่มเนื้อเจ้านั้น น้องนั้นพ่อใดบ่นอแพ้
แห่งแยงแห่งงามแห่งเบิ่งแห่งงามแห่งต้องแห่งเต็มได้ใจเธอนอ แห่งแยงแห่งงามไอ้อยากสิถามว่าในหัวใจมีไผ่ละบ่ เจ้าเป็นตาหักคือที่ไอ้คักหัวโตบ่นอไอ้คนมอทอต้องขอพอย้อนมักหลาย
แห่งแงงแห่งงามไอ้ ไอ้รอแห่งแยงแห่งงามไออยากติดตามติ๊กต็อกไอทีจะได้บอ อัตตาตอรีพ่อไอได้เบิ่งบ่อยๆได้บอ ลงมักจะลายจะคนเอียงมางามกระดอกสั่งเป็นคักนอ คนอย่างแห่งแงงแห่งงามพอหักใจบอ มักหัวใจอายฝากงาม มักเจ้าได้บอ
ใส่ต่อแน่เด้อคนงาม อัน
ให้เมิดเลย
อันนี้เด้คาอย่างเนี่ย
คาล่องให้
คาร้องไห้ เป็นแต่ร้องดีจนต้นนี่แหม่ คาร้องไห้มาสั่นคุณดอน
พี่น้องผมมือสวดๆแน่ แม่นจักรพันธ์ครับ เป็นพี่น้องติดตามมาตั้งแต่เริ่มต้นแกคงสีหูจักกันดีว่าเป็นพระเอกครู หมอลำระเบียบวาทศิลป์ปั่นมากครูกัน
ลูกไส้บานระเบียบวาทศิลป์ครับผม
แม่นครับ ยายกานาบานก็ออกมาเฮ็ดวงออกเงื่อนของไผของมันบอยศิริชัยเป็นหมอลำใจเกินร้อยปีนี้เป็นปีที่สิบมาก่อนโม
ยางน้ำห้อยอายเด้อพี่น้องชุมพลบุรีเบิ่งแย่งออกกัน
บ่แม่นเป็นหนูล่องยา
ฮะ
เป็นหนูล่องยา
เจ้าเป็นโดนร่องยาแต่ว่าคนฉีดยาให้อย่างงูคักก็บูเถอะเสนอเลย
แม่นจักรพันธ์กับหมอลำขวัญใจแฟนปีนี้เป็นปีที่
ปีที่ห้าครับ
ปีที่หาในรูปแบบลำเรือประกอบน้ำขอนแก่นคือกัน
เนี่ย
ดีใจนะครับเห็นพี่น้องได้เฮ็ดสัญญาไว้แล้วปีหน้า
ปีหน้าเป็นหมอลำขวัญใจแฟน
ครับ สิได้ภาพวงมาสมโพธิศาลเจ้าพอชุมพลบุรีของเฮา บ่ให้หนีไปไกลดอกพี่น้องระเบียบวาทศิลป์ใจกระลอยขวัญใจแฟนๆเสียงวีหกนี่วนเวียนกันอยู่นี่ล่ะ
เมื่อเป็นหน้าที่ของ
สร้างเราสร้างเราเรื่องศิลป์อันนี้จะลูกระเบียบขึ้น
เนี่ยลูกระเบียบแต่ว่ามาบุรีมีหอนลูกไส้ได้ก่อน
มีลูกไส้มาพร้อม
มีลูกไส้แต่ว่าท่านได้มีเมียนี่กำเนิดบ่
กูมั่งเงินแท้
พอสนใจผู้นี้นะพอสนใจเราก็แค่ว่าเผาแล้ว
เอ้า บัดดีงานเนี่ยบัดดีงาน
เกิดพี่สิค่ะ มึงจะมาพี่อีกว่าแม่ไงมึงยังแห้ง
ขวัญใจแฟนครับฝากน้ำมาบ่อยนะเด้อ
โอ้ยอย่าเป่าเงินกูพอทอง
มาเก็บตะค่อยไม่หรอก ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใจดีชาตินี้ขอให้ใครสมหวังหญิงคนนั้นที่เคยเขาทำในความหวังความเป็นเพื่อน
ต้องว่า เลยไม่เคยแม้ในความเพ้อ ไอ้บ่เคยหาเธอรู้ตัวเสมอรักเธอรักเขาข้างเดียว ผู้ใดได้ดังเพื่อนของไอ้เลยได้แค่ฝันได้แค่ที่บ่ได้เอาไว้ไม่เอาอยู่บังเดียวไอ้แค่ว่าได้นั้นบ่มีความกูมันใจดีเจ็บที่ความใจหักมา
ชาติหน้า เจ้าหักอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตา เธอไม่หันมามองรักอายหมายปองเป็นคู่ครองของเธอ ลาพี่บอลเทพไทยเทวา ภาวนาขอให้เราได้เจอสายแน่ ขอให้อายและเธอ รักกันเด้อรักกันชั่วฟ้า มาลา เดินวาน ใจมันพลัน ลวน อายนะ ฮักอายฮักแต่เจ้าหลายๆบ่ลืมอายเลย
ยังอยากรักเจ้าบ่ได้อยากเพียเป็นไปบ่ได้ถ้ามองมองบ่มีความที่เพียงหวังชาติไม่ขอให้ฮักสมหวังชาติไม่ ที่สุดหัวใจ บอก
ขอบคุณพี่จิตรสุพรรณบุรีนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ด้วย ขอบคุณที่ในการเลยขอบคุณพี่แสงเดือนครับ
แอดมินนะครับก็ฝากแฟนคลับไว้ด้วยแล้วกันสำหรับหมอลำขวัญใจแฟนแฟนนะครับใครที่มีงานนะครับมีงานที่อยากได้เป็นมหรสพสมโภชนะครับก็อีกหนึ่งวงของวงการหมอลำสำหรับแมนจักรพันธ์ นะครับสำหรับหมอลำขวัญใจแฟนแล้วก็ได้พระเอก นะครับใหม่นะครับอย่างน้องเวฟนะครับเต้าเวฟที่มีความสามารถนะครับก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งวงนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ